มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ ซอยจุแซ่บๆเลย กับบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนื้อสดๆเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆเลยเนื้อสันโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เนื้องามขนาดครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พร้อมกับตับสดๆเดี่ยมพับๆนี่ ใส่กับผักขี้ริ้ว เอา บ่บ่ยังหลายใหญ่ห้างพี่น้องโอ้ยมันสิขึ้นสนิม เอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็กเข้าไปกินหยังก็แซ่บตัวพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ยเป็กนี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง เอา อืม ในบาดข้อเนี่ยนั่น <laughs> กินหยังก็แซ่บครับผม เอา แซ่บๆนำกันโอ้ยสอนสดอยู่ไสน้อพี่น้องเออ หาสอนสดก่อน มาพี่น้องมา เต็มปากเต็มคำ ผ่าขี้ริ้วใส่น้ำนี่ คำใหญ่ๆรส อู้ นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกัน อืม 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 คำแย่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง <laughs> อืม คักพี่น้องเอ้ย ดนดน กินเที่ย <laughs> เฮ้ย หวานเจี๊ยบเลย อืม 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 ห่อตับพี่น้องเอ้ย อืม พันเข้าไปเลย อืม ตุยกับแจ่วขม อืม อืม